ท่านอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทย์ ดร.ยงยุทธ ท่านเลขาธิการสำนักงานวิทยาศาสตร์นวัตกรรม วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมแห่งชาติ ท่านรองปลัดกระทรวงวิทยาศาสตร์ เพื่อนๆผู้บริหารของกระทรวงวิทย์ เพื่อนๆผู้บริหารจากกระทรวงอื่นๆทุกท่านครับ ผมมีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาเป็นตัวแทนท่านนายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ในการพบปะพูดคุย แล้วก็ที่สำคัญที่สุดรับฟังความคิดเห็นของท่าน ในการประชุมสัมมนา ในการประชุมสมัชชา วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่อการพัฒนาประจำปี 2554 การจัดการประชุมสมัชชาในวันนี้มีวัตถุประสงค์หลัก ก็เพื่อที่จะนำแผนวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรมฉบับแรก เพื่อมารับฟังความคิดเห็นของพวกท่าน คือพูดง่ายๆนะครับ ก็คือว่าเอาแผนนี้เนี่ยมาขอรับฉันทานุมัติจากพวกท่าน ซึ่งอยู่ทั้งในกรุงเทพแล้วก็ทั้งอยู่ในภูมิภาคต่างๆ หลังจากที่เรามั่นใจนะครับ หลังจากที่ทางที่กระทรวงวิทย์มั่นใจว่าแผนฉบับแรกของเราในวันนี้ได้รับการอนุมัติจากพวกท่านทั้งหลาย ซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศแล้วเนี่ย ผมก็จะนำแผนฉบับนี้เข้าไปขอรับการอนุมัติจากคณะรัฐมนตรี เมื่อตะกี้นี้มีหลายคนถามผมนะครับว่าประเทศไทยของเราเนี่ย เพิ่งจะมีการจัดตั้ง เพิ่งจะมีการจัดทำแผนวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมฉบับแรกเลย ผมเรียนสั้นๆอย่างนี้นะครับว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเรามีแผนวิทยาศาสตร์แห่งชาติ และในอดีตที่ผ่านมาเช่นกันนะครับ เราก็มีแผนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ แต่ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่เราจะมีแผนวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมแห่งชาติ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าตรงนี้เนี่ยเราเน้นให้ความสำคัญในเรื่องของนวัตกรรม ซึ่งจะเกิดขึ้นจากองค์ความรู้ของการวิจัยและพัฒนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ นวัตกรรมที่จะนำไปสู่การจดทะเบียนจดลิขสิทธิ์ ซึ่งจะกลายเป็นทรัพย์สินทางปัญญามงคลทางการไทยในอนาคต ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายครับ ผมตั้งใจจะใช้เวลาหลังจากนี้ไม่เกิน 20 นาทีนะครับ เพื่อพูดคุยกับพวกท่าน 3 เรื่อง เรื่องแรกนะครับ ก็คือเรื่องของกรอบแนวความคิดในการจัดทำแผนนี้ เรื่องที่2นะครับ ผมอยากจะพูดให้พวกท่านทั้งหลายฟังว่าแผนนี้เนี่ยเน้นเรื่องอะไร ให้ความสำคัญกับด้านไหน แล้วก็เรื่องที่3นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการที่ว่าเราจะขับเคลื่อนแผนนี้ไปได้อย่างไรในอนาคต เราจะต้องทำอะไรกันบ้าง แต่ผมจะไม่ได้ใช้เวทีนี้เนี่ยนะครับพูดจากับท่านในเรื่องรายละเอียด เพราะผมเชื่อว่าใน3วันหลังจากนี้เนี่ยนะครับท่านจะได้มีโอกาสฟังจากผู้รู้ผู้มีประสบการณ์ ทางด้านวิทยาศาสตร์ในรายละเอียดทุกแง่ทุกมุม แต่ผมตั้งใจจะพูดให้ท่านฟังในความรู้สึกนึกคิดของผมความรู้สึกส่วนตัวของผมในฐานะที่ผมเป็นคนดูแลนโยบายทางด้านวิทยาศาสตร์ว่าผมรู้สึกอย่างไร กับในเรื่อง3ประเด็นที่ผมพูดมาแล้ว ในประเด็นแรกเนี่ยนะครับพูดถึงว่ากรอบแนวความคิดนะครับในการจัดทำแผนนี้หรือว่าแนวทางในการพัฒนาวิทยาศาสตร์ของเราต่อไปในอนาคตหรือว่าตัวพารามิเตอร์ที่เรากำลังจะต้องนำมาพูดถึงเนี่ยในการจัดทำแผน ผมเรียนง่ายๆนะครับในฐานะที่ผมเป็นรัฐมนตรี ผมให้ความสำคัญกับ3เรื่อง เรื่องแรกนะครับจะทำยังไงที่จะให้พี่น้องประชาชนคนส่วนใหญ่ของประเทศคิดว่าเรื่องของวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวพวกเขา เรื่องที่2นะครับจะทำยังไงให้พี่น้องประชาชนเหล่านี้เนี่ยเขามีความรู้สึกว่าเรื่องของวิทยาศาสตร์เนี่ยได้ใส่ใจกับปัญหาของเขา และเรื่องที่3นะครับจะทำยังไงเนี่ยนะครับที่ว่าเอาละในการที่จะขับเคลื่อนตรงนี้ไปเรารู้แล้วล่ะว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญเรารู้แล้วล่ะว่าเราจะช่วยแก้ไขปัญหาพี่น้องประชาชนเรามีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรเรามีเครือข่ายอะไรที่เราจะลงไปช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านี้ของพี่น้องประชาชน ตั้งแต่วันแรกที่ผมมารับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทย์นะครับ ผมได้พูดเสมอนะครับว่าเราจะทำยังไงที่จะทำให้เรื่องของวิทยาศาสตร์เนี่ยเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัว เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องประชาชนคนส่วนใหญ่ของประเทศ ไม่ใช่เรื่องที่เกี่ยวข้องกับพวกนักวิชาการนักวิจัย เกี่ยวข้องเฉพาะอยู่ในห้องเรียนนะครับอยู่ในห้องแลบ จะทำยังไงที่เขารู้สึกว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยเป็นเรื่องที่กินได้จับต้องได้ไม่ใช่เป็นเรื่องของความคิด แต่เพียงอย่างเดียว ผมพูดเรื่องนี้ตั้งแต่วันแรกที่ผมมารับตำแหน่งที่กระทรวงนะครับไม่ใช่ว่าเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ง่ายที่จะทำนะ แต่เพราะมันเป็นเรื่องที่ยากนะแต่ผมรู้ว่ามันเป็นเรื่องที่จำเป็นที่จะต้องทำสายวิทยาศาสตร์เนี่ยมันไม่ได้เหมือนกับสาย วิทยาการบางสายนะครับที่เราไม่ต้องอธิบายเลย พอพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจปุ๊บคนรู้เลยว่านี่เกี่ยวข้องกับเขา เรื่องของโรงเรียนเรื่องของสุขภาพ ไม่ต้องอธิบายคนรู้ว่ามันเกี่ยวข้อง แต่พอพูดถึงเรื่องวิทยาศาสตร์เนี่ย มันจำเป็น ผมคิดว่าตรงนี้มันจะต้องเริ่มต้นจากการสร้างความสนใจในด้านวิทยาศาสตร์ในวงกว้าง จะทำยังไงให้เขารู้วิทยาศาสตร์เนี่ยจะทำยังไงที่จะสร้างความตระหนักเนี่ยนะครับให้เขารู้วิทยาศาสตร์เนี่ยเกี่ยวข้องกับเขา และเขาก็เกี่ยวข้องกับทางด้านวิทยาศาสตร์ ที่ผมทำตรงนี้ก็เพราะว่าผมหวังว่าในอนาคตเนี่ยนะครับเมื่อเราได้สามารถสร้างความสนใจสร้างความตระหนักแล้วเนี่ย เราจะได้รับการสนับสนุน ในเรื่องของการทำงานทางด้านวิทยาศาสตร์ของเรา ตั้งแต่ผมมาเป็นรัฐมนตรีเนี่ยท่านจะเห็นว่าผมได้ใช้เวลาลงไปทำกิจกรรมต่างๆมากนะ ผมได้ใช้เวลาลงไปทำกิจกรรมต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เรื่องเกี่ยวกับเด็กเยาวชนคนส่วนใหญ่ในสังคมเนี่ยไม่ได้น้อยไปกว่าการที่ผมใช้เวลาในห้องประชุมที่กระทรวงวิทย์เลย ผมเดินทางผมลงไปพบปะพี่น้องผมลงไปพบปะกับคนส่วนใหญ่ผมทำเพราะผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ เรื่องที่สองนะครับที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือว่าจะทำยังไงที่ให้คนรู้ว่ากระทรวงวิทย์เนี่ยแผนวิทยาศาสตร์ของเราเรื่องของที่เกี่ยวข้องวิทยาศาสตร์ของเราเนี่ยใส่ใจกับปัญหาที่เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชน ถามว่าคนส่วนใหญ่ในประเทศไทยอยู่ที่ไหนครับ ไม่ได้อยู่ในกรุงเทพนะ อยู่ในต่างจังหวัดอยู่ในชนบทนะ และถามว่าคนต่างๆเหล่านี้ส่วนใหญ่ทำอาชีพอะไร ทำไมทำอาชีพที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับเรื่องของเกษตรกรรมก็ทำอาชีพ ที่ต่อเนื่องที่เกี่ยวกับเรื่องของ เกษตรกรรม
การประชุมสมัชชาวิทยาศาสตร์
เราจะทำยังไงล่ะครับที่เราจะลงไปทัชคนกลุ่มต่างๆเหล่านี้ได้ ผมยกตัวอย่างอันนึงเลยนะครับที่เพิ่งเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาไม่นานนี้ก็ในเรื่องของเรื่องน้ำท่วม พี่น้องเกษตรกรที่ทำนาเนี่ยนะครับในภาคกลางเนี่ย เจอกับปัญหาน้ำท่วมทุกปีรอบๆกรุงเทพนี่แหละครับ พวกผมที่กระทรวงวิทย์ถึงต้องลงไปช่วยกันทำปรับปรุงพันธุ์พืชนะ ที่สามารถทนน้ำท่วมได้ แล้วเผอิญเราโชคดีเราประสบความสำเร็จเราทำได้ พี่น้องที่อีสานอยากได้พันธุ์ข้าวเหนียวนะครับที่สามารถต้านทานโรคบางอย่างได้อย่างเช่นเรื่องโรคไหม้ เช่นกันเราโชคดีเราทำได้ ผมลงไปที่ภาคเหนือนะครับ เพราะอะไร เขาอยากได้เครื่องจักรกรทางด้านการเกษตรซึ่งสามารถไปแก้ไขปัญหาเรื่องลำไยที่ค้างสต็อกมาตั้งแต่ปี 46 47 เราโชคดีฮะเราทำได้ ลงไป3จังหวัดชายแดนภาคใต้ผมกำลังหาเวลากับทางแม่ทัพอยู่ เราลงไปช่วยในการแก้ไขปัญหานะครับในเรื่องของลองกอง ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากในภาคใต้โดยเฉพาะยิ่งในพี่น้อง3จังหวัดชายแดนภาคใต้ เขาต้องการอะไรฮะเขาอยากได้เครื่องจักรที่มีราคาถูกนะครับสามารถใช้ได้ในชุมชนในการที่จะไป รักษา แปรรูปผลิตภัณฑ์ลองกองของพวกเรา ที่ผมยกมาเนี่ยมันเป็นตัวอย่างที่เราประสบความสำเร็จในการทำนะฮะ แต่ผมสามารถจะยืนอยู่บนนี้แล้วพูดไปอีกเรื่องอีกหลายเรื่องเลยนะครับที่เรายังไม่ประสบความสำเร็จเรายังจะต้องใช้เวลาในการทำตรงนี้ต่อไป จะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ แผนวิทยาศาสตร์หรือแผนอะไรก็แล้วแต่ ผมพูดได้เลยนะฮะถ้าเราไม่ทำให้คนที่เป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศเรารู้สึกว่าแผนของเราเนี่ยการทำงานของเราเนี่ยวิธีความคิดของเราเนี่ยใส่ใจในการแก้ไขปัญหาพวกเขาเนี่ย เราไปไม่ถึงไหนแล้วครับ เรื่อง ที่3ที่ผมอยากจะพูดถึงตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็คือว่า เอาละเรารู้ว่าเรามีปัญหาที่จะต้องแก้ไข เรามีเครื่องไม้เครื่องมืออะไร เรามีเครือข่ายอะไรที่จะลงไปช่วยเหลือ กระทรวงวิทย์ไม่เหมือนกระทรวงมหาดไทยนะครับ ไม่เหมือนกระทรวงอื่นๆนะครับ เราแทบไม่มีหน่วยงานที่อยู่ในต่างจังหวัดที่อยู่ในภูมิภาคเลย สิ่งที่เราจะต้องทำงานก็คือว่าเราจะต้องทำงานประสานงานกับพวกภาครัฐ ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงเกษตร กระทรวงพาณิชย์ กระทรวงมหาดไทย กระทรวงอื่นๆ อันนี้ไม่ต้องพูดถึง อันนี้ทำอยู่แล้ว เราต้องทำให้ดีขึ้นนะ แต่ว่าที่ตอนนี้เรากำลังพยายามที่จะทำออกไปเนี่ยนะครับ ก็คือว่าเราพยายามที่จะ reach out นะครับ ลงไปถึงกลุ่มภาคเอกชนนะครับ ลงไปถึงพวกกลุ่มที่เป็น สถาบันการศึกษา เราต้องไปภาคเอกชนเพราะว่าเราถึงจะรู้ว่าเขาต้องการอะไร เราต้องทำความร่วมมือกับทางด้านพวกสถาบันการศึกษาเพราะอะไร กระทรวงวิทย์เนี่ยเราจำเป็นจะต้องสร้างนะกลุ่มคนอันหนึ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยนะฮะที่เราเรียกว่าตัวอสวท อาสาสมัครวิทยาศาสตร์ ปัจจุบันก็ไม่ได้มีมากแล้วครับ 5-6 พันคน แต่ว่าคนกลุ่มนี้มีความสำคัญ คนกลุ่มนี้แหละครับคือคนที่จะเป็นสะพานเชื่อมระหว่างกระทรวงวิทย์ไปถึงภูมิภาคไปถึงชุมชน เขาจะเป็นคนที่มาบอกเรานะครับ ว่าเขาเนี่ยต้องการอะไรในชุมชนของเขา เราไม่ได้รู้ดีกว่าเขาหรอกครับ และในที่กลับกันเนี่ยนะครับ เขาจะเป็นคนที่นำเอาวิทยาการต่างๆ องค์ความรู้ต่างๆ ที่กระทรวงวิทย์มีเนี่ย ลงไปถึงพี่น้องในชุมชนของเขา เพราะฉะนั้นเขาทำสองทางนะครับ คือเอาปัญหาขึ้นมาแล้วก็เอาความรู้ลงไป แต่ว่าคนต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะฮะเขาจำเป็นจะต้องมีการโคชชิ่งคือต้องมีพี่เลี้ยง อันนี้แหละครับทำไมผมถึงต้องลงไปทำไมทางกระทรวงวิทย์เนี่ยเราถึงต้องลงไปทำงานกับทาง สถาบันการศึกษาต่างๆ ซึ่งเดี๋ยวในวันนี้นะครับใน session ต่อไปเราก็จะได้มีการพูดคุยกับตัวแทนนะครับ ทั้ง7ภูมิภาคไม่ว่าจะเป็นภาค เหนือตอนบน เหนือตอนล่าง ตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออก ภาคตะวันตก แล้วก็ภาคใต้ รวมทั้งหมด7ภูมิภาค อันนี้คือกรอบแนวความคิดของผมและผู้บริหารที่กระทรวงวิทย์นะครับ ในการจัดทำแผนอันนี้ ถ้าท่าน ไม่ทำให้เขารู้สึกว่าเรื่องวิทยาศาสตร์เนี่ยเป็นที่ใกล้ตัวเขา ถ้าท่านไม่ทำให้เขารู้สึกว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับ เป็นเรื่องที่สามารถที่จะใส่ใจแก้ไขปัญหาของเขา และถ้าท่านไม่ทำให้เขามั่นใจว่าพวกเราที่กระทรวงวิทย์เนี่ยเรามีเครื่องไม้เครื่องมือ หรือถ้าเราไม่มีเราก็มีเครือข่ายในการจะช่วยปัญหาของเขาเนี่ย แผนนี้ไปไม่ถึงไหนแล้วครับ อันนั้นคือเรื่องที่หนึ่งที่ผมอยากจะพูดให้ท่านฟังนะครับ ที่เรื่องต่อมาที่ผมอยากจะพูดให้ท่านฟังก็คือว่าเอาละแผนเนี้ยเน้นเรื่องไหนให้ความสำคัญกับด้านอะไร ผมเชื่อว่าเดี๋ยวท่านจะได้มีโอกาสนะครับฟังในรายละเอียด เท่าที่ผมดูเนี่ยก็มีหลายด้านนะครับครอบคลุมทุกประเด็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเศรษฐกิจนะครับเห็นมีทั้งในเรื่องของเกษตรกร เห็นมีทั้งในเรื่องของอุตสาหกรรมทั้งอุตสาหกรรมการผลิตทั้งอุตสาหกรรมบริการ เห็นมีทั้งในเรื่องของสังคมชุมชนมีในเรื่องของสิ่งแวดล้อมพลังงานทดแทน การศึกษา you name it เกือบทุกเรื่องนะมีหมดนะ แต่ว่าในความรู้สึกของผมนะฮะในฐานะที่ผมมอง ที่ผมดูแลนโยบายเนี่ยผมมองสำคัญสำคัญแผนนี้มีอยู่3เรื่อง3สร้างนะครับ สร้างเศรษฐกิจ สร้างสังคมและสร้างคน เรื่องแรกนะฮะที่พูดถึงเนี่ยคือว่าเราจะทำยังไงที่เราจะสร้าง เศรษฐกิจของเราให้มีขีดความสามารถในการแข่งขัน เราจะทำยังไงที่เราจะสร้างเศรษฐกิจในเชิงสร้างสรรค์บนองค์ความรู้ต่างๆทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม เราจะทำยังไงที่เราจะสร้างเศรษฐกิจสีเขียว ผมคิดว่าเรื่องต่างๆเหล่านี้เป็นประเด็นที่สำคัญ ผมย้ำอีกครั้งผมไม่ได้พูดทั้งหมดผมไม่ได้พูดทุกประเด็นนะครับ แต่ว่าถ้าเราจะพูดเรื่องต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับเราจำเป็นจะต้องพูดถึงเป้าหมายที่เราสามารถจับต้องได้บางเรื่องยกตัวอย่างง่ายๆเช่น ในแผนนี้ถึงได้มีการพูดถึงว่าเราจะมีการตั้งเป้าหมายว่าเราจะมีเรื่องของอันดับขีดความสามารถในการแข่งขัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของโครงสร้างขั้นพื้นฐานทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม ที่อยู่ในอันดับที่ไม่เกินที่ 25 ของโลก มีการตั้งเป้าหมายว่าเราจะมีการเพิ่มผลิตภาพนะครับของทางด้านภาคการผลิตคือตัว productivity เนี่ยนะ ไม่น้อยกว่า3%แล้วถ้าท่านดูต่อไปเนี่ยนะครับมันยังมีตัวชี้วัดมันยังมีอะไรอีกในรายละเอียดอีกมาก แต่สำคัญสำคัญก็อยู่ตรงนี้ครับ เราจะสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันยังไงบนองค์ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม เรื่องที่สองนะครับที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือในเรื่องของการสร้างสังคม เราจะสร้างสังคมยังไงให้มีภูมิคุ้มกันเราจะสร้างสังคมยังไงให้ รักธรรมชาตินะฮะในแผนฉบับนี้ใช้คำว่ารักธรรมชาติพิชิตโลกร้อน ตรงนี้มันมีความคาบเกี่ยวกับทางด้านเรื่องของเศรษฐกิจมาก เราจะทำยังไงนะครับที่เราจะสร้างสังคมเพื่อรองรับสังคมของผู้สูงอายุ